อืม เหม็นอะไรอ่ะกลิ่นควัน เหม็นจังเลย อืม ปวดหัวมากเลยอ่ะทำไงดี โทรปรึกษามิตซูเบสดีกว่า สวัสดีค่ะมิตซูเบสใช่ไหมคะค่ะพอดีว่ามันมีกลิ่นเข้ามาในรถอะค่ะปวดหัวมากเลยค่ะก็เลยอยากจะนำรถเข้าไปให้ช่างช่วยตรวจสอบให้หน่อยอะค่ะวันพรุ่งนี้พอจะมีคิวว่างไหมคะประมาณสักช่วงสิบโมงนะคะค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณต้นอ้อนะครับ ที่นัดหมายไว้เช็คกลิ่นเข้าภายในรถนะครับผม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเชิญที่เคาน์เตอร์หมายเลขหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจรอยรอบคันก่อนนะครับผม
โอเค บายค่ะ
จากการตรวจสอบนะครับ พบว่าลูกค้าได้ทำการปิดปุ่ม ปิดเปิดอากาศภายนอกรถทิ้งไว้นะครับ จึงทำให้กลิ่นด้านนอกรถเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับ โดยการแก้ไขก็คือ ทางลูกค้าก็กดปุ่มที่เป็นรูปรถที่มีลูกศรบนอากาศภายในรถนะครับ ให้ไฟติดขึ้นมานะครับ อากาศภายนอกก็จะไม่เข้าครับผม ก็อย่างที่ผมแนะนำนะครับ ก็คุณต้นอ้อก็กดปุ่ม บนบนอากาศภายในรถนะครับ อันนี้ก็ กลิ่นภายนอกตัวรถก็จะไม่เข้ามาที่ในรถแล้วนะครับผม
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะพนักงานที่นี่บริการดีมากเลยค่ะอธิบายเข้าใจรายละเอียดได้ชัดเจนดีมากเลยต่อไปก็จะได้รู้วิธีแล้วว่าทำยังไงกลิ่นถึงจะไม่เข้ามาภายในรถขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะ